ดีนอยากจะปลดหนี้ให้ยอดกับแม่ล้างหนี้ทั้งก้อนเลยหนี้สหกรณ์
เกือบล้านอยู่
ฮะ
ก็กอดเลย
อดีตเราเคยเป็นหมูอัลลับอะไม่คิดว่าเราจะให้มากขนาดนี้ดิ
ตื่นเต้นมากนะแล้วก็ผมวางแผนมาเป็นปีแล้วนะฮะ ผมอยากปลดหนี้เพราะเอาจริงๆคลิปนี้ตามต้นคลิปเลยนะฮะคือเราจะวางแผนนะฮะเพื่อที่จะปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ผมนะครับทุกคนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ผมตื่นเต้นมากๆเอาจริงๆคลิปนี้ผมถ่ายเก็บไว้นะทุกคนผมไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ผมจะให้โพสต์หรือเปล่าแต่ว่าผมอยากจะถ่ายเก็บไว้เป็น memory ผมเฉยๆนะโอเคทุกคนวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ปัตตานีนะฮะจะบอกว่าตอนนี้เป็นเดือนรอมฎอนนะฮะทุกคนรอมฎอนนะครับทุกคนเป็นหนึ่งในเดือนของปฏิทินอิสลามนะครับทุกคนซึ่งปีเนี่ยคือปีที่ 1444 ผมจะบอกว่าใน1ปีเนี่ยอิสลามก็จะมีการถือศีลอดแต่จะมี1คืนนะฮะของปีเนี่ยชื่อคืนว่าไลลาตุลกอดนะครับทุกคนซึ่งเป็นคืนที่ดีกว่า 1,000 เดือนนะครับทุกคนหมายความว่าถ้าเราทำบุญในเดือนเนี้ย เราจะได้บุญคูณไปเลยดีกว่า 1,000 เดือนซึ่งมันมหาศาลมากๆชีวิตนี้เราจะมีโอกาสถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ 10 คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยจะมี1 คืนที่เป็นคืนไลลาตุลกอดนะฮะที่ประเสริฐที่สุดซึ่งเราไม่รู้ว่าคืนไหนแต่ผมรู้สึกว่าผม
คืนที่เป็นคืนที่ประเสริฐที่สุด เดาไปใช่ไหม
เดาเอานะว่าคืนนี้น่าจะเป็นไลลาตุลกอดเป็นคืน23นะครับทุกคน
ทำไมถึงเดาว่าเป็นคืน23
นี่ไม่รู้เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าคืนที่27บางคนก็บอก25บางคนก็ 23ก็มี
มีทัศนะว่าเป็นคืนที่เป็นเลขคี่
ใช่บางก็คือเลขคี่ของ10คืนสุดท้ายก็คือ21 23 25 27 29เนี่ย5วันเนี่ย5คืนเนี่ย วันนี้เป็นคืน23ผมว่าผมจะ ให้พ่อแม่ผมวันที่23คืนนี้เดี๋ยวเราให้กัน เดี๋ยวเราไปปัตตานีกันแต่ผมจะพาพ่อแม่แล้วก็พ่อแม่ดาด้วยไปเปิดบวชนะครับทุกคนที่โรงแรมแห่งหนึ่งเปิดบวชก็คือกินข้าวเพราะว่าบวชนี่ก็คือถือศีลอดนะทุกคน เราไม่กินข้าวตั้งแต่เช้ายันกลางคืน แล้วก็ไปเปิดบวช เดี๋ยวเราไปที่ปัตตานีกันทุกคนผมขับรถก่อนแล้วก็น้องผมหลับเมื่อกี้เดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปให้นะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ วันนี้เราจะไปไหนคะ ไปบอกเลยเร็วบอกกล้องเลยเร็ว
ข้าวที่โรงแรม
ไปกินข้าวที่โรงแรมไปฉะนั้นแม่มาแล้วแม่นั้นแม่ยายนะครับเพราะนั้น ก็นั่นพ่อผมเสื้อขาว แล้วก็ลูกก็ ลูกผมนะครับ กับพ่อตาสงสัยหรือเปล่าว่าสองคนนี้ใครคือลูก ทรงเหมือนกันเลยนะ <laughs> ดูเดินเท้าด้วยกันนะ ดูดิเป็นแฝดเป็นแฝด เจ้านี้ลูกพามาเปิดบวชรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับ
ตินดูเสียงดูเสียงเปิดบวชรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ
ปกติเสียงอย่างนี้ไหม
เสียงนี่เสียงหล่อมาก
ไม่ ไม่ใช่เสียงสองเสียงสามเสียงสี่
แม่ ดีใจไหมแม่พามาเปิดบัว
ดีใจลูก
เนาะ
ดีใจจริง
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เดี๋ยวดูปะเดี๋ยวดูปะนะ ดูปะนะ รู้สึกไงบ้างครับ
ทำไม
ลูกพามากิน เปิดบวชครับ
โอ้สุดยอดเลย ในรอบหลายปีที่ไม่ได้มาภัตตาคารหรู <laughs> พอเลี้ยงลูกให้นายแหละ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย
คนนี้ลูกชายผมนะทุกคนชื่อน้องดาอี
ยิ้มก่อนเลย
นี่สไป เดอร์แมนนี่
bye bye อะ
นี่จาก
น้ำน้ำไม่มีกินที่แม่สั่ง
นี่ อาบิซิที่ไหนนี่อาบิซิที่ไหน
เดี๋ยวเป็นยังไง
ที่จากอินโด
ร้อน
นี่ทุกคนตอนนี้ใกล้เวลาเปิดบวชแล้วนะฮะ กับข้าววันนี้เต็มที่นะปะกินหมดไป
อ่า <laughs>
ไม่ได้ซาฮดเอากินซา เยอะอันนี้กินหมดมา
10 อย่างอ่ะ
พยายามจะให้หมด
นะ
10 อย่างกับข้าว
น่าจะมีลอตตี้มาสั่งลอตตี้
ชาชัก
ใส่ห่อ
ชาชัก
ดาวมาใส่ห่อคนนี้จะหลับแล้วคนนี้ จะหลับแล้วจะหลับแล้วเด็กหญิงยังไม่หลับ เด็กหญิงยังเล่นอยู่เลย
เด็กนี้กินเยอะ
เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนทุกคนอีกเวลาประมาณ2 นาทีเขาจะเปิดบวชแล้วผมตื่นเต้นมากๆกับคลิปนี้ แล้วก็น้องผมหลับเมื่อกี้ มีคนคิดถึงเยอะในคลิปมาม่าตอนนี้โตแล้วนะทุกคนเขาไม่ค่อยให้ผมถ่ายแล้ว เมื่อก่อนยังเด็กๆตอนนี้ยิงโตแล้วยิง
แลกเงินได้ไหม1,000จะเอาไปซื้อรอง
อ๋อขอค่าตัวด้วยเดี๋ยวนี้ขอค่าตัว
1,000จะเอาไป
คือออกคลิปได้แต่ขอค่าตัวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ขอตังค์นะฮะ เขาจะเอาค่าตัวด้วยออกคลิปผมต้องจ่ายค่าตัวในคลิปนี้
ตินทำให้ไปดินดังเนี่ย
อ๋อตินทำให้ไปดิงดังเหรอ อ๋อคลิปนั้นทำให้
มา
คลิปมาม่าหน่อย
ยอดวิวเยอะมากเลยนะ
ยออร่อยไหม
อร่อยฮะ
โอ้โหยังไม่ทันกินกินอินทผลัมอร่อย
กินได้แล้ว
นี่ยูทูบเบอร์อ๋อกินซุปเหรอ
แซ่บเดียว ครับ
อร่อยอยู่แล้วถามแม่ ถามแม่อร่อยไหมแม่ อ่ะ ได้ไหมปะ โอ้โห
เปรี้ยวไปหน่อย
ปกตินี่ เลี้ยงลูกผมนะ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลยสงสารป้ากับมะ กินข้าวกินข้าว
หมุนไปย่าหมุนไป
หมุนได้เหรอยก
ทุกคนครับตอนนี้นะฮะกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะตอนนี้เวลาเกือบ3 ทุ่มแล้วทุกคนขับรถจากปัตตานีถึงนราธิวาสแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายพ่อแม่กันนะฮะทุกคนแต่ว่าแม่ผมไม่ได้ใส่ผ้าคลุมแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะบอกว่าแบบ มีข่าวร้ายจะบอกอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง ไปไหนอ่ะ
ล็อกรถ
โอเคไป แม่ เดนจะถ่ายรีวิวขนมจากซีเรียแม่ แม่ใส่ผ้าคลุมไหม ซื้อมาฝาก ไอ้นี่ยากมากกว่าจะซื้อมาได้เลยแม่ ย่อยรู้จักประเทศซีเรียไหม
รู้จักรู้จัก
พอเวลานึกถึงซีเรียจะนึกถึงอะไรพอเวลาพูดถึงซีเรีย
นึกถึงสงคราม
นึกถึงสงคราม เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน
เดี๋ยวจะให้พ่อกับแม่รีวิวขนมซีเรียนะครับทุกคนผมได้มา2กล่องอีกกล่องนึงให้พ่อตาแม่ยายอีกกล่องนึงให้พ่อแม่
มึน
เดี๋ยวผมจะให้พ่อแม่ชิมนะฮะอันนี้ยากนะอันนี้เป็นแบบสมบัติแบบ
ฝ่าดงกระสุนเข้าไป
ใช่เพราะว่าตอนที่ผมจะลงไปซื้อขนมเนี่ยเขาไม่ให้ลงเขาบอกว่ามันอันตรายมากๆคือผมเล่าลึกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สงครามนะแต่จะบอกว่าอันตรายมากเขาก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยไปหาซื้อให้
ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนมเพราะว่า
<laughs>
ผมบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยซื้อไปฝากเมียฝากลูกฝากพ่อแม่
วันนี้ระลึก
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้กินขนมซีเรีย นี่คือความเป็นมารู้ไหมย่อไปไหนย่อไปแต่งผม
ไหน
ย่อไปหวีผมนี่หายไปแล้ว
ไปเสริมหล่อไปเสริมหล่อ
พ่อผมไปเสริมหล่อแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วถ่ายคลิปไม่ได้
ดูดิ
ฮะผมว่าแล้วดูน้องผมไปแอบถ่าย ไปเสริมหล่อ ผมว่าแล้ว ดูฮะ
ที่จริงมันรออยู่แล้วอะ
นะฮะ Bakery and Pantries ทุกคนเดี๋ยวเราเปิดนะข้างในดามาดูนี่ ขนมซีเรียนะฮะทุกคนขอบคุณ เติร์กกาสลายด้วยนะฮะที่เขาไปซื้อให้เราเนี่ยองค์กรเติร์กกาสลายนะฮะเป็นขนมคุกกี้น่าจะใส่พิทาชิโอแล้วก็ใส่งาผมว่าขนมไม่น่าจะพิเศษอะไรมากหรอกแต่ว่ามันหากินยากทุกคนเอามากิน อ่ะย่อลองกินย่อบิสมิลลาห์ คนละชิ้นเนี่ยผมยังไม่กินนะทุกคน
ลอง
ดูทุกคนดู ทุกคนดูใกล้ๆบิสมิลลาห์3 2 1บิสมิลลาห์
อร่อย มีทั้งถั่วทั้งงา
หอมงา
อะไรนะ
งาหอมงา
เสี
อย่าแกล้งย่อ
ยงลอยอีกแล้ว
หอมงา
เป็นคุกกี้ที่หอมงามากๆมีแต่งาทุกคนดู
เขาที่ลอง
อร่อยอร่อยไหมแม่
อร่อยอร่อย กรอบอร่อย
ยออร่อยไหม
อร่อยเลยไม่หวานมาก
อ่ะได้อ่ะ
ดูแลสุขภาพ
ต้องค่อยๆกินนะแม่ถ้าหมดแล้วนี่คือซื้อไม่ได้แล้วนะ
ชอบ งาเยอะ
ซีเรียน่าจะเข้าได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตอ่ะผมว่าของผมเนี่ยนะ เดี๋ยวแม่กับย่อยังไม่ได้อาบน้ำนะเดินทางมาไกลแต่ดินจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษมากๆเพราะว่าดินตั้งใจจะถ่ายไว้เก็บไว้ดู อยู่ที่ย่อกับแม่ว่าจะให้โพสหรือเปล่า จริงๆคลิปนี้เป็นคลิป ดินอยากจะ ปลดหนี้ให้ย่อกับแม่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะแม่ ไอ้ขนมเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์ แต่คลิปจริงๆคืออยากจะปลดหนี้ให้ย่อกับแม่
ย่อกับแม่งง
คืนนี้เลย คืนนี้เลยแต่ว่า ไม่ได้โพสนะแต่อยู่ที่ย่อกับแม่ว่า โอเคหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆดินถ่ายไว้สมมติว่าไม่โพสก็เก็บไปดูให้ลูกดู
ดินเอาซ่อมออก
พูดได้
เอาโพสได้ แม่ให้โพสด้วยหนึ่งในความฝันที่อยากจะทำในชีวิตก็คือ ล้างหนี้ให้พ่อแม่ ได้ดู
บ้ายอหรอ
แล้วเราไม่บอกจำนวนเงินนะไม่บอกจำนวนเงินแต่ว่ายอมมีโทรศัพท์ไหม
ไม่มี
นี่
เดี๋ยวจะโอนให้ยอเลยตอนนี้ ล้างหนี้ทั้งก้อนเลยหนี้สหกรณ์
อัลฮัมดุลิลละห์
<laughs> ย่อกับแม่ มีหนี้แบบตลอดชีวิตอะตั้งแต่ผมยังเด็กอะย่อขอดูจำนวนหน่อยแล้วว่าเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะโอนให้ตอนนี้เลย โอเค
ไม่ต้องบอกจำนวนดิ
เดี๋ยวไม่ต้องบอกจำนวนนี่พ่อผมให้ดูจำนวนเงินแล้วครับทุกคนแต่ว่าขออนุญาตไม่เปิดเผยนะว่าเท่าไหร่ ก็ หนักอยู่นะ <laughs> โอเคจำนวนนี้นะยอดเดี๋ยวดินโอนให้เอาจริงๆจริงๆย่อกับแม่ก็มีเงินเดือนที่จะล้างอยู่แต่ว่า ดินรู้สึกว่า ดอกเบี้ยเยอะใช่ไหมยอยเนี่ย เพราะว่า ในอิสลามเนี่ยการมีดอกเบี้ยไม่ดีดีไม่อยากให้ย่อมีดอกเบี้ยก็เลยอยากจะปลดหนี้เป็นเงินที่สูง <laughs> เป็นเงินที่สูงอยู่นะ
เกือบล้านเนี่ย
ฮะ <laughs> โอเคย่อบัญชีอะไรบิสมิลลาห์ ยาอัลลอฮ์ผม 22101ยอดสูงต้องดูบัญชีให้ดี
ระวังโอนผิดบัญชี
ดูบัญชี
ดูชื่อ
ครั้งหนึ่งในชีวิตโอเค บิสมิลลาห์ มือสั่นเลยอะ มือสั่น <laughs> โอเคยะโอนแล้วยะดูเงินเข้าหรือยัง บิสมิลลาห์
อ่านชื่อหรือยังอ่ะ
อ่านชื่อละ เราดูเงินเข้าหรือยัง เดี๋ยวพ่อผมไปปลดหนี้ที่สหกรณ์นะฮะ รู้สึกยังไงบ้างย่อไม่มีหนี้แล้วตอนเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง ถามย่อ
ดีใจบอกไม่ถูกฮะ ว่าคิดว่า ไม่รู้อีกกี่ปีจะหมดอ่ะ
ใช่
ก่อนเกือบล้านอยู่ แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์คืนนี้คืนดีด้วยเป็นคืนวันศุกร์ด้วยก็คิดว่าอาจจะเป็นไลลาตุลกอดร์
อินชาอัลลอฮ์ ย่อฝากดูอาด้วย
ก็ ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทน หลายๆเท่าที่โอนคนนี้
อินชาอัลลอฮ์
เสรีรู้สึกว่าเป็นไทยดีใจอะ
รู้สึกว่าเป็นไทยเลย
เสรี ก็ขอบคุณไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะมีคืนนี้โอนเงินแล้วก็ เกือบล้านอยู่ไม่ต้องบอกจำนวนตัว
ไม่ต้อง
เกือบล้าน
แม่รู้สึกไงบ้าง
โล่ง ดีใจแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็มันก็แอบแบบ เกรงใจลูกอ่ะ ลูกทำงานเหนื่อยแล้วก็มาใช้หนี้ให้อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรที เดี๋ยวเราก็ให้เพิ่ม
ขอให้เราตอบแทนลูก
อามีนอามีน
ทำสิ่งดีๆดูแลพ่อแม่ขอให้เราตอบแทน ขอให้ทุกการงานง่ายได้ จะได้ริสกีเพิ่มพูน
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์มันเป็นหนึ่งในความฝันของดีนที่ดีไม่เคยบอกแม่กับย่อนะว่าตอนเด็กๆเนี่ยประมาณป.3 อ่ะดินเป็นคนหนึ่งที่ติดแม่มากติดย่อมากจะนอนกับพ่อกับแม่ก็คือนอนกัน3คนนะเมื่อก่อนเนี่ย ที่บ้านผมจะเป็นหนี้เยอะมากย่อกับแม่เป็นข้าราชการนะแล้วก็เป็นหนี้นู่นนี่นั่นเป็นหนี้เยอะมากแล้วก็พ่อผมเป็นหนี้หนักมากแล้วก็ มันจะมีคืนหนึ่งที่ย่อกับแม่ไม่รู้ เขานอนกันแล้วก็คุยกันเรื่องหนี้ ผมก็นั่งฟังผมก็นอนฟังทำเป็นแกล้งหลับแล้วก็นั่งนอนฟังผมจำได้ถึงทุกวันนี้เลย แม่ก็พูดเราเป็นหนี้คนนั้นเราเป็นหนี้คนนี้ เป็นหนี้สถาบันนั่นธนาคารนี่เป็นหนี้คนนี้ ตอนเด็กๆนะแม่ นี่ก็ยอกับแม่ไม่รู้นะผมจำถึงทุกวันนี้เลย ทำไงดีอ่ะเราเป็นหนี้คนนู้นจำรายละเอียดไม่ได้แต่จำได้ว่าแม่เครียดยอก็เครียดเราเป็นหนี้คนนู้นเราจะไปหมุนเงินยังไงเราจะทำยังไงดีหนี้อย่างนั้นทำยังไง เรานอนเถอะไม่รู้จะทำยังไงหนี้มันเยอะมากผมก็เลยตั้งใจว่า คืนนั้นอ่ะผมจำได้ประมาณป.3 ได้ วันหนึ่งผมจะล้างหนี้ให้ย่อกับแม่ให้ได้อินชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ที่มีวันนี้
<laughs> วันนี้ก็มาถึงอัลฮัมดุลิลละห์มากตอนนั้นผมประมาณอายุดินอายุประมาณ9-8 ขวบได้ไหมแม่
ทำไมความจำดี
ป
9 ขวบ
จัง
.3 น่าจะ9 ขวบ10ขวบมั้ง
น่ะ ใช่ช่วงที่ยังนอนกับแม่แต่ตอนนั้นรู้เรื่องแล้วแล้วก็ฟังพ่อแม่รู้สึกว่า บ้านเราน่าจะหนักแล้วนะตอนนั้นอ่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ที่เรามีวันนี้นะ เดี๋ยว
ดีใจบอกไม่ถูก
ใช้หนี้ปลดให้เซอร์ไพรส์เงินซื้อโทรศัพท์2ครั้ง ล้างหนี้ เดี๋ยวจะไปทำฮัจญ์อีกโอ้ลูกอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ว่า
อัลฮัมดุลิลละห์ อินชาอัลลอฮ์
ประทานลูก ที่โซเล่ให้แม่ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้จากอดีตเราเคยเป็นม้วนลับอะไม่คิดว่าเราจะให้มากขนาดนี้ดิ อดีตม้วนลับ
ร้องทำไม
แต่ว่ามันได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบเกินฝันอะคือถึงว่าเราจะเป็นหนี้แต่เราไม่เคยแบบไม่ได้เล่นการพนันไม่ได้อะไรคือทุกอย่างก็ใช้จ่ายในครอบครัวอยากสร้างฐานะตัวเองจากที่ ชีวิตเราเริ่มต้นจากติดลบไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะดิ เริ่มต้นจากติดลบ ต้องส่งตัวเองเรียนแล้วทำงานมาเนี่ยเราก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้เหมือนคนอื่นเขาพยายามทุกอย่าง จากที่สร้างบ้านหลังเนี้ยธนาคารให้ผ่อน 15 ปีเราผ่อน7 ปีหมดกับยกคือไม่เที่ยวไม่กินไม่แต่งตัวแม่เลยมีเงินก็ ทุ่มในบ้านทุ่มในบ้านแต่ที่มันมาเป็นหนี้เพราะว่าเรามาต่อเติมอีกหลังนึงเป็นล้านความที่ว่าอยากจะให้ลูกสบายอยากมามีให้เหมือนคนอื่นจากที่เราไม่เคยมีเราไม่อยากให้ลูกลำบากไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนเราก็พยายามจนมีวันนี้ก็แม่คิดตลอดนะดีนนี่แม่จะได้ไปทำฮัจญ์เหรอแม่อดีตม้วนลับอะทำไมแม่แบบอร่อยขนาดนี้อะ อร่อยเยอะมาก ให้ลูกมาดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ย มันมากกว่าความปลื้มอ่ะ มันมากกว่าความฝันมันมากกว่าที่เคยคิดเคยตั้งใจเอาไว้ ไม่คิดนะดีนไม่คิดว่าจะได้ไปทำงาน นี่ก็ลูกปลดให้หมด ไม่คิดอ่ะ ขอบใจมากลูก
ทำไม
เพราะว่ายกคำแม่ มีอะไรปรึกษากันตลอด โยนึกถึงสมัยดินเด็กๆเนี่ยดินอยากได้อะไรยอหาให้ได้หมดอ่ะยอจำได้ที่ดินอยากได้หมวกสักใบตอนที่เรียนอยู่กรุงเทพยอหาจนได้ ไปห้างนู้นไม่มีขึ้นรถเมล์ไปหาอีกห้างหนึ่งไม่มีไปหาจนได้หมวกใบหนึ่งที่ดินต้องการนะนี่อยากจะไปเรียนจอร์แดนยอก็รู้ว่าไม่มีตังค์ยอก็พยายามรับปากกับดินว่าได้ได้ได้ดินไปเรียนได้เลยตั้งแต่ที่ยอยังไม่มีอะไรเลยต้องหาให้ได้ เพื่อจะได้ส่งตามที่ดินต้องการนะ ไม่เคยขาดไม่เคยโกรธไม่เคยขัดใจอยากได้อะไรหาจนได้ทุกอย่าง
ไปอยู่จอร์แดนอ่ะนะไม่มีเงินแต่กู้สหกรณ์ให้ดีนไปจ่ายค่าเครื่องจ่ายค่าเรียนภาษา
แต่ไม่เคยบอกดีนะ
ดิน
ดินเพิ่งรู้
อืม
ไม่มารู้ตอน
ดีนกลับมานะยังใช้หนี้ไม่หมดที่กู้วันก่อนอ่ะ กู้ให้ดินไปอ่ะไม่มีเงินเลย
แต่ยอมรับปากกับดินก็ได้ได้ได้ไม่อยากดินขัดใจ
รับปากก็ ต้องทำกู้หมดเลยดิน
ไม่ตอนนั้นดินรู้สึกว่าเข้าใจว่าที่บ้านมีตังค์ไง
ไม่มีตังค์เลยแต่ว่าก็
แต่มารู้ทีหลังว่า
ไม่อยาก
เอ้าแม่ขายทอง
ต้องขายทองขายอะไร ไม่อยากให้ดินเสียใจอยากไปก็อยากให้ไปแบบสบายๆเรียน
ยกกู้
อยากเติมความฝันอ่ะอยากเติมฝันให้อ่ะทั้งที่คือไม่ได้มี
แบบไม่ต้องเครียด คือ ดิน ไม่ขัดใจ
ดินเข้าใจแล้วว่า มันจะมีครั้งหนึ่งที่อยู่จอร์แดนตอนประมาณม.4 ตอนนั้น iPhone ออกใหม่รุ่นแรกเลย iPhone นะสตีฟ จ็อบส์ประกาศ iPhone รุ่นสมัยนั้นอะ
อืม
ย่อก็ซื้อ iPhone เนี่ยกลัวลูกน้อยหน้า ดีใจมากย่อบอกว่าย่อซื้อ iPhone ให้นะดิน ย่อก็ส่งมาที่จอร์แดนเลย ฝากคนไทยไหมเด็กไทย พอเปิดออกมา มันเป็น iPhone ของปลอม
ของครบ
ของก๊อปอะ
ความที่อยากให้ไม่ให้เสียใจ
ย่อไม่อยากย่อเข้าใจว่าลูกน่าจะไม่รู้อะย่อซื้อ iPhone จีนแดงเลยให้ แล้วก็ตอนนั้นคือโกรธพ่อมากอะแต่เราตอนนั้นคือเด็กแล้วเราไม่รู้ว่าที่บ้านลำบากอะว่าย่อกับแม่นี่ขายทองขายนู่นขายสมบัติไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อให้เราได้เรียนอะตอนนั้นนะเด็กอะแล้วม.4
เด็กไม่คิด
รุ่นฟาตินได้โกรธอะไม่เข้าใจเราอายเพื่อนอะไรเพื่อนล้ออะไรแบบเนี้ยทุกวันนี้เข้าใจแล้วโอ้โหพ่อแม่อยากให้เราสบายทุก
ก็มีครั้งหนึ่งดีนบอกว่าทำไมแม่ไม่ไปเยี่ยม มีคนอื่นก็ไปเยี่ยมลูกก็ทำไมแม่ไม่ไป
ที่จอร์แดนอยากไปมากเลย
ไม่แม่ไปเราก็เฉยจนกระทั่งแบบถามหลายครั้งก็เลยบอกว่าดีน แม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเครื่องไปอ่ะ แม่ไม่มีตังค์ ไม่ใช่ไม่คิดถึงลูกไม่ใช่ไม่อยากไปแต่ไม่มีตังค์เสียค่าเครื่องไม่เคยพูดให้ลูกรู้กลัวแบบเสียกำลังใจที่จะเรียนจากความอดทน
นึกถึงเวลา ดินโทรมาบอกว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้โยหาให้ทุกอย่างให้ครบ แต่ยืมที่ไหนที่ไหนยังไม่เคยบอก แต่ดินไม่ผิดหวังอยากได้20,000ส่ง20,000ไปนั้นเลย ไม่เคยขัดใจ พยายามหาให้ได้แต่ไม่อยากให้ดินรู้ ว่าจะหาเงินที่ไหนแต่ว่าวันนี้อัลลอฮ์ตอบแทนให้แล้วที่สั่งมาโดยไม่นึกไม่ฝันนะ
ทุกคนเลย
เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์
กับอาเบก็เหมือนจะเอาอะไรจะทำอะไรคือไม่เคยบอกลูกว่าไม่มีตังค์กับพี่วาก็เหมือน
ยังไม่คิดเลยว่ายอจะผ่อนไปอีกกี่ปีแต่พอวันนี้ดินก็ ไม่ได้บอกยอสักคำนะ
แม่ย่อมีอะไรจะฝากสำหรับคนที่ไอ้นี่ไหม
สำหรับทุกครอบครัวที่เลี้ยงลูกส่งให้ลูกเรียนอดทนจะลำบากแค่ไหนมันก็เราต้องสู้เราต้องทำให้ได้วันหนึ่งจากความอดทนของเราความสำเร็จจะตามมาอัลเลาะห์จะให้
ยอดีใจนะก็ปลื้มใจในตัวดีนด้วยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยดีนไม่เคยลืมศาสนา ละหมาดไม่เคยเว้นอ่านกุรอานก็ไม่เคยเว้นแต่ตั้งแต่เด็กๆจนถึงณวันนี้ดีนก็ยังอ่านกุรอานตลอดก่อนนอนนะอัลลอฮ์คงจะเห็นความดีของดีนด้วย เลยทำอะไรอัลลอฮ์เข้าข้างเสมออันนั้นเป็นผลที่เราไม่เคยทิ้งศาสนาไม่เคยทิ้งละหมาดตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ดินได้ทั้งศาสนาและก็ทางโลกด้วยอัลลอฮ์ให้นี่ความภูมิใจของพ่อแม่นะครับที่ลูกๆอยู่ในกรอบของศาสนา นะครับ จะนอนอ่ะตินตั้งแต่เด็กๆต้องหอมแก้มพ่อแม่แล้วก็ต้องขอโทษกับพ่อแม่ทุกคืนก่อนนอนพ่อแม่นอนยังปลุกว่าย่อดินขอโทษด้วย ขอโทษมาอับด้วยแล้วก็ถึงจะไปนอนได้ นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็อ่านกุรอานตลอดทุกก่อนนอน
ดิน
นี่คือความปลาบปลื้มใจของพ่อแม่ทุกคนนะครับถ้าลูกเป็น ดังนี้ก็อยากฝากทุกท่านนะครับน้องๆลูกๆอย่าลืมศาสนาแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับกุรอาน อยากให้กุรอานอยู่ในใจเสมอนะครับอยู่ในใจเสมอ อยู่ในกรอบ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์คงจะตอบแทนสิ่งดีๆให้เราไม่วันนี้ก็วันหน้านะครับพอเราไม่ลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่ลืมเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ขอบคุณแม่มากนะ ขอบคุณยอดด้วย
ขอกอดนะ
โอ้
ต้องดีกับพ่อแม่
ไม่เป็นไร ว่าจะไม่ร้องแล้ววันนี้ <laughs> คลิปนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆไม่ได้อยากจะโอ้อวดหรืออะไรนะฮะสิ่งที่ผมพูดมาทุกครั้งเวลาเซอร์ไพรส์พ่อแม่เนี่ยก็คือคนเป็นลูกเนี่ยหน้าที่ที่ดีที่สุดคือทำไงก็ได้ให้พ่อแม่รู้สึกดีแล้วก็พาพ่อแม่ให้เข้าสวรรค์ให้ได้เมื่อไหร่ที่เรามีน้อยเราก็ให้น้อยเรามีมากเราก็เพิ่มมากขึ้น อยากจะให้น้องๆที่ดูอยู่เป็นแรงบันดาลใจว่าเมื่อก่อนน่ะเหมือนผมอะเริ่มทำ บับเบิ้ลเชคกันไหมนี่ก็ให้เงินแม่ พอเริ่มมีตังค์หน่อยในการทำ YouTube ก็เริ่มซื้อโทรยี่ห้อหนึ่งแบบถูกๆให้แม่ก็ยอคือไม่มีตังค์ไงพอเริ่มมีตังค์ก็ให้เซอร์ไพรส์เงินนู่นไปพาไปเล่นหิมะ
ซื้อทอง
ซื้อ iPhone ให้มันเริ่มทำได้แล้วแบบอยากจะให้น้องๆดูว่า
เรามีน้อยเราให้น้อย5 บาทก็ให้5 บาทพระเจ้าไม่เคยทิ้งคนที่ช่วยเหลือพ่อแม่แล้วก็พระเจ้าไม่เคยลืมจะยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมให้พ่อแม่เรามีน้อยให้น้อย1 บาทก็ให้5 บาทก็ให้ พอเริ่มมีตังค์100 บาทก็ให้ไม่จำเป็นต้องตามผมหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์กว่าจะมาถึงก็หลายปีที่แบบฝันว่าอยากจะทำให้ได้ปรึกษาดาแล้วปรึกษาอีก เชื่อลึกๆเลยว่าพระเจ้าจะช่วยและพระเจ้าจะไม่ทิ้งอินชาอัลลอฮ์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีคนดูมันก็ไม่มีทุกวันนี้ไหมนะขอบคุณคน FC ด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ขอบคุณแม่กับย่อด้วยที่เลี้ยงดินมาแล้วก็เลี้ยงดูลูกทั้ง3คนให้เป็นคนดีอัลฮัมดุลิลละห์
เลี้ยงหลานด้วย
เลี้ยงหลานด้วย <laughs> ดูไปแล้วดูไป
<laughs>
คืนนี้อยากเป็นแรงบันดาลใจนะฮะอยากจะบอกว่าอีดมุบารอกนะครับทุกคนสุขสันต์วันอีดนี่เป็นของขวัญเดือนรอมฎอนปีนี้สำหรับแม่กับย่ออยากให้แม่กับย่อดูอาให้ดินด้วยแล้วก็ดูอาให้กับลูกๆดินแล้วก็พี่น้องอาเบพี่วาแล้วก็ภรรยาดาใช่ไหมนะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ โชคดีครับทุกคนทำได้ละ
วันที่ฝนฟ้ากระหน่ำแต่ใจ ไม่หวั่นแค่ล้มแล้วก็ลุก
นี่วันนี้จะมาจ่าย จะมาปิดหนี้ย่อที่สภาอยู่นี่คือ ไปกดมาแล้ว
เรียบร้อย
นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน เอาไว้เลยครับคนรู้จักเยอะย่อตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ที่ได้ ไปเคลียร์
โอเค
ไม่งั้นอีกหลายปี
ถ่ายเก็บไว้อ่ะ
เก็บไว้
โอเค ที่ระลึกที่ระลึก โอเคขอบคุณมากนะครับ
ผ่านพายุลูกเก่าแต่ใจ เริ่มใหม่